สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคนเคาะข่าววันจันทร์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ วันนี้ให้คุณผู้ชมได้ไปชมเนื้อหาจากการเสวนาโครงการพัฒนาอันดามันกับชาติพันธุ์ชาวเล โดยดรนฤมลอรุโณทัยนักวิชาการสถาบันวิจัยสังคม ผู้ที่ทำงานวิจัยเกี่ยวกับกลุ่มชาติพันธุ์ชาวเลตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ ดรเดชรัตน์สุขกำเนิด อาจารย์ประจำภาควิชาเศรษฐศาสตร์เกษตรและทรัพยากรคณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ร่วมด้วยคุณกิติทัศน์โพธิวิจิตรช่างภาพสารคดีเจ้าของผลงานภาพถ่ายเรื่องชาวเลอันดามัน ชาติพันธุ์ที่ถูกลืม ในนิตยสารสารคดีฉบับที่ สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ดำเนินรายการโดยคุณธิติพันธ์พัฒนมงคล ผู้เขียนสารคดีชาวเลอันดามัน ชาติพันธุ์ที่ถูกลืม การเสวนานี้จัดโดยนิตยสารสารคดี และสถาบัน วิจัยสังคม จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ขอเชิญไปติดตามรับชมการเสวนาโครงการพัฒนาอันดามันกับชาติพันธุ์ชาวเลครับ
Buồn mẹ nhú.
คือมันเหมือนสมบัติล้ำค่าของชาวมอเกนเลยครับคือทะเลเนี่ยครับ เรือกาบางนี่ก็คือเป็นบ้านนะในสมัยก่อนของชาวมอเกนคือเหมือนกับบ้านเลยครับ คือบ้านบนน้ำอะไรทำนองนี้คือเราเดินทางไปมาก็อยู่ในเรือ พอเราคือเดินทางไปเรื่อยลงลงไปเรื่อย อาหาร ของมอร์แกนก็คือปลาคือสำคัญหลักๆก็คืออาหารทะเลเกือบทุกชนิด หมดไปเรื่อยมันถ้าเหมือนมอร์แกนหาเนี่ยคือ คือก็ยังเหลืออยู่ไงเพราะว่าแค่ดำน้ำอนุเขาใช้คือถังสายอะไรลงไปสายถังแบบลงไปน้ำลึกๆคือดำได้สองสามชั่วโมงบางคน ก็น้อยแล้วครับ ข้อหนึ่งคือการหาไม้ ตัดต้นไม้อะไรลำบากเพราะเป็นพื้นที่เขตอุทยานบ้างพื้นที่ของเขาบ้างอะไรพวกเนี้ยเขาจะห้ามไงเลยปัจจุบันนี้ต้องแบบจะหาไม้ทำเรือนี่ต้องซื้อแล้วครับ ก็เสียดายครับเพราะว่าเป็น ของรุ่นแบบรุ่นปู่ทวดรุ่นรุ่นย่าเนี่ยกลับหายไปเหมือนกับ ก็ คือตัวผมนี่คืออยากให้ไงให้เด็กรุ่นหลังได้รู้ว่าเออนี่เรือกระบางเออ คือเขามาอยู่ในนี้คือเป็นบ้านเป็นบ้านในสมัยก่อนของเนี่ยปู่ทวดเนี่ย คือถ้าเปรียบเทียบ รุ่นพ่อกับรุ่นผมนี่คือความคิดของผมผมชอบรุ่นพ่อผมมากกว่า ผมต้องการพาเรือไปประมา จะไปดูชาวความเป็นอยู่ชาวมอแกนก่อนที่ว่าที่ไส้เกินไป เหมือนไปพม่านี่ก็ไปลำบากนะ เพราะว่า ข้ามประเทศอะไรพวกนี้ก็ลำบากจะไปนู่นก็ไปไม่ได้ บางทีก็ ไปขึ้นฝั่งก็บางทีไม่มีบัตรกลัวตำรวจจับข้าง
นะคะจริงๆชาวเลก็เป็นคำปักใต้ย่อมาจากชาวทะเลจริงๆหมายถึงใครก็ได้ที่อยู่ริมทะเลนะคะมีอาชีพประมงนะคะผูกพันกับทะเลทำมาหากินเกี่ยวกับทะเลเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าในบริบทที่ใช้เนี่ยชาวเลก็หมายถึงกลุ่มชาวประมงนะคะแต่ว่าชาวเลที่เราใช้ตอนนี้เนี่ยมีคำว่าชาติพันธุ์ด้วยก็เลยหมายถึงกลุ่มชาติพันธุ์ชาวเลนะคะที่มีภาษาวัฒนธรรมแตกต่างกับจากคนกลุ่มใหญ่ในสังคมนะคะแล้วเราก็ไม่ค่อยรู้จักเขานะคะโดยเฉพาะคนที่อยู่นอกภูมิภาคอันดามันโซนตะวันตกของไทยเนี่ยนะคะจะรู้ก็ต่อเมื่อมีเหตุการณ์ใหญ่นะคะแล้วก็ปรากฏในสื่อนะคะมีทั้งสื่อไทยสื่อต่างประเทศนะคะนี่ยกตัวอย่างสื่อต่างประเทศเนี่ย ขึ้นหัวข่าวว่า Sea Gypsy นะคะ saw sign in the waves นะคะคือยิปซีทะเลเนี่ยนะคะเห็นสิ่งเตือนนะคะเห็นสัญญาณเตือนเนี่ยในคลื่นนะคะเพราะฉะนั้นหลายที่เลยเนี่ยพอน้ำลดปุ๊บแทนที่จะวิ่งลงไปดูนะคะเขาก็วิ่งขึ้นที่สูงเพราะว่ามีตำนานมีนิทานที่เล่าต่อๆกันมาว่าแต่เก่าก่อนเลยเคยมีคลื่นใหญ่ มาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคลื่นใหญ่เนี่ยเป็นคลื่นที่ทำลายล้างโลกนะคะแล้วก็ถ้าคลื่นถ้าน้ำทะเลลดเนี่ยให้รีบขึ้นที่สูงนะคะให้หลบหลบจากภัยถ้าเรามาดูแผนที่การกระจายตัวนะคะก็จะมีชาวเลสามกลุ่มนะคะมีมอร์แกนอยู่ประมาณห้าชุมชนที่เกาะเหลาเกาะช้างเกาะพะยามแล้วก็เกาะสุรินทร์มีประมาณพันคนนะคะอีกกลุ่มหนึ่งมอร์แกลนเนี่ยจะตั้งหลักแหล่งค่อนข้างนานกว่านะคะมีประมาณยี่สิบชุมชน สี่พัน คนอันนี้จะอยู่ตั้งแต่เกาะพระทองนะคะจนถึงตอนเหนือของเกาะภูเก็ตแล้วก็กลุ่มที่เมื่อกี้ท่านได้ดูในคลิปนะคะกลุ่มราวัย ก็เป็นอุรักละโวยนะคะมีสิบหกชุมชนแล้วก็ประชากรประมาณ เจ็ดพัน คนที่ราวัยเนี่ยจะมีชาวมอร์แกนอยู่ด้วยนะคะแล้วก็หลายๆหลายๆชุมชนเนี่ยก็เริ่มมีการแต่งงานข้ามกลุ่มนะคะมีการเยี่ยมเยียนกันนะคะคละกันเพราะฉะนั้นชาวเลในเมืองไทยเนี่ยรวมประชากรประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน คนนะคะ อันนี้ก็ฉายภาพให้เห็นความแตกต่างนะคะ ถ้าเป็นนักภาษาศาสตร์เนี่ยอาจจะจัดเป็นสองกลุ่มใหญ่ มอแกนมอแกลนอยู่กลุ่มหนึ่งนะคะ แล้วอุรักละโวยก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ถ้าแบ่งตามภาษามีอาจารย์โจ้จากภาษาศาสตร์มาด้วยนะคะ จากคณะอักษรศาสตร์ แต่ว่าถ้ามองในแง่วัฒนธรรมเนี่ยนะคะพิธีกรรมก็มีความแตกต่างกัน มอแกนนี่จะมีเสาวิญญาณบรรพบุรุษนะคะ พิธีมอแกลนเนี่ยก็จะมีไหว้พ่อตานะคะศาลพ่อตาและพิธีของอุรักละโวยเนี่ยก็จะเป็นลอยเรือนะคะ แล้วก็อันเนี้ยนะคะที่ภาพของคุณกิติพัฒน์เนี่ยก็จะเป็นรอยเรือเหมือนกันแต่เป็นของมอแกลนนะคะอันนี้จะพิเศษเฉพาะที่แหลมหลาเท่านั้นนะคะที่จังหวัดภูเก็ต เพราะฉะนั้นก็จะมีความเฉพาะเจาะจงไปอีกนะคะของในแต่ละกลุ่ม ทีนี้จะฉายภาพให้ดูคร่าวๆนะคะว่าแต่ละกลุ่มอยู่กันยังไงนะคะมอแกนเนี่ยสมัยก่อนนะคะเป็นคนที่ครอบครัวอยู่ในเรือเลยนะคะเดินทางไปมาตามเกาะต่างๆชายฝั่งทะเลนะคะอันนี้คือบ้านของเขาเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราลองคิดถึงปรัชญาชีวิตนะคะความหมายของชีวิตถ้าเราอยู่เรือลำหนึ่งลำเล็กๆที่ต้องมีพ่อแม่พี่น้องนะคะอยู่กันนะคะเราไม่มีการสะสมนะคะเพราะว่าพื้นที่มีแค่นี้เองแล้วสะสมไปทำไมทรัพยากรธรรมชาติสิ่งที่เราทำมาหาอยู่เนี่ยมันมีทุกซอกมุมนะคะปลาก็ได้กุ้งหอยปูปลาเนี่ยอุดมสมบูรณ์นะคะในสมัยก่อนที่เขาอยู่ในทะเลอันดามันมาหลายร้อยปีมาแล้วเพราะฉะนั้นเขาก็จะเดินทางเป็นกลุ่มเรืออย่างเงี้ยนะคะเดินทางไปมาตามเกาะต่างๆเป็นสมัยก่อนนะคะไม่มีเครื่องยนต์นะคะไม่ต้องพึ่งพาน้ำมันดีเซลก็เดินทางได้ใช้ใช้แจวนะคะแล้วก็ใช้ใบเรือนะคะแบบนี้เวลามีลมเนี่ยก็จะใช้ใบเรือสมัยก่อนนี่ก็พึ่งพาธรรมชาตินะคะแล้วก็เรือก็มีลักษณะพิเศษทีนี้ทะเลอันดามันของเราเนี่ยได้รับอิทธิพลมรสุมสองด้านนะคะ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยก็จะเป็นฤดูแล้งหน่อยนะคะเขาเดินทางได้มากหน่อยแต่ว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีลมนะคะมีคลื่นมีพายุเนี่ยเพราะฉะนั้นหน้านี้เนี่ยก็จะเดินทางน้อยหน่อยนะคะบางทีก็จอดเรือแล้วก็หันมาใช้เรือเล็กนะคะตามเกาะตามอ่าวต่างๆแล้วก็จะปลูกกระท่อมเล็กๆนะคะที่ที่ตั้งอยู่บริเวณหาดทรายอันนี้ก็เป็นช่วงต่อระหว่างฤดูกาลนะคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะกระท่อมนะคะซึ่งถาวรมากขึ้นเราจะเห็นได้ว่าถ้าเราไปเยี่ยมตามหมู่บ้านมอแกนเนี่ยนะคะแล้วที่ไหนที่เขาตั้งหลักแหล่งนานขึ้นเนี่ยกระท่อมถาวรขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นช่วง ช่วงต่อระหว่างมรสุมซึ่งเขามีพิธีสำคัญประจำปีก็คือฉลองเสาวิญญาณบรรพบุรุษนะคะทั้งหมู่บ้านก็จะมาร่วมพิธีกรรมกันสามวันสามคืนนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นช่วงเดือนเมษาเพราะเดือนเมษาเนี่ยเป็นช่วงต่อระหว่างฤดูแล้งที่เขาแยกย้ายกันไปทำมาหากินนะคะออกเรือไปพอเมษาพฤษภาเนี่ยจะเริ่มตั้งหลักฐานและรวมกลุ่มกันเป็นกลุ่มใหญ่ขึ้นเพราะฉะนั้นเนี้ยมันเป็นพิธีกรรมที่เป็น marker เลยนะคะว่าวิถีชีวิตจะต้องเปลี่ยนไปแล้วนะคะอีกสองกลุ่มมีพิธีกรรมคล้ายๆกันอย่างนี้เหมือนกันในช่วงต่อฤดูกาลเหมือนกันแต่ชาวรักละโวยเนี่ยจะมีปีละสองครั้งนะคะและนี้ก็เป็นวิถีนะคะที่เป็น มีเพลงร้องมีเรื่องเล่านะคะนิทานของชาวมอร์แกนเนี่ยแต่เดิมมีมากเป็นร้อยๆเรื่องเลยนะคะแล้วก็เล่ากันข้ามคืนเลยนะคะข้ามคืนยังไม่จบเลยเพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นเรื่องวรรณกรรมมุขปาฐะนะคะที่ถ่ายทอดไปหรือแม้แต่นิทานที่เมื่อกี้เราพูดถึงนิทานเรื่องคลื่นยักษ์นะคะก็เป็นนิทานที่เล่าสู่กันฟังสมัยนี้เนี่ยถ้าเด็กวัยรุ่นเยาวชนของมอร์แกนเองหันมารับสื่อข้างนอกมากๆนะคะก็จะละเลยแล้วก็ลืมตอนนี้เนี่ยพอไปเก็บข้อมูลเรื่องนิทานแทบจะไม่เหลือแล้วนะคะหรือเหลือก็เล่าได้เป็นเป็นเสี้ยวๆนะคะไม่ได้เป็นทั้งเรื่องเหมือนเดิมแล้ว อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของเกาะสุรินทร์นะคะเราพบว่าหมู่เกาะในทะเลอันดามันนี่มีชื่อเรียกที่เป็นภาษาชาวเลเยอะมากเลยแม้แต่เกาะสุรินทร์ซึ่งประกอบด้วยห้าเกาะเนี่ยยังมีชื่อเรียกร้อยสามสิบกว่าชื่อแต่ละชื่อนี่มันสะท้อนให้เห็นความทรงจำร่วมทางสังคมนะคะจุดไหนมีความสำคัญยังไงประวัติความเป็นมาทรัพยากรนะคะคนสำคัญที่อยู่แล้วก็ชื่นชอบบริเวณนั้นนะคะมอร์แกนนี่ไม่ได้เก่งแต่ทะเลนะคะเขาเป็นชาวเลแต่ว่าในป่าเนี่ยเขาก็เข้าไปเก็บหานะคะนี่ก็ต้องเดินอ้อมหมู่บ้านหน่อยตอนที่ไปเก็บใบเตยจากป่านะคะก็ตัดใบเตยมาส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้หญิงนะคะแล้วก็เอามาสานเป็นเสื่อเป็นกระปุกนะคะสมัยก่อนเขาจะทำกระปุกใหญ่หน่อยแต่ตอนนี้ขายนักท่องเที่ยวเราก็จะเห็นเป็นกระปุกเล็กๆนะคะก็มีการปรับรูปแบบ ทีนี้มาดูชาวมอแกลนนะคะนี่เป็นบ้านที่เราจะเห็นได้ว่า เป็นหลักเป็นฐานขึ้นนะคะใช้ไม้ไม่เหมือนชาวมอร์แกนเมื่อกี้อันนี้เป็นที่ภูเก็ตนะคะ อันนี้ก็เป็นเรือนะคะหาไม่ได้แล้วนะคะเรือมอร์แกนตอนนี้เนี่ยถ้าท่านอยากดูเหลืออยู่ที่ลำลำเดียวที่หมู่เกาะสุรินทร์นะคะแล้วก็เป็นเรือที่ใช้ไม้กระดานก็คือมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบไม่เหมือนเดิมอันนี้เป็นเรือของชาวมอร์แกลนเป็นเรือพายเหมือนกันนะคะแล้วก็ใช้ไม้ขุดทั้งต้นนะคะนี่ก็เป็นวิถีชีวิตของชาวมอร์แกลนที่พึ่งพาทรัพยากรป่าชายเลนชายหาดนะคะมีเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆนะคะหยองดักปูนะคะผู้ชายผู้หญิงก็ทำมาหากินริมทะเลแล้วก็ยังพึ่งพาป่าอยู่นะคะมีสมุนไพรเวลาเด็กเจ็บไข้ไม่สบายก็เอา ใบไม้นะคะมาตำแล้วก็พอกหัวเด็กนะคะหรือใบเตยใบเตยหนามเนี่ยก็สำคัญสำหรับกลุ่มมอร์แกลนเหมือนกันนะคะก็เอามาสานเป็นกระปุกเสื่อพิธีกรรมนะคะก็จะ มีเรื่องข้าวด้วยนะคะเพราะว่ามอร์แกลนกับรักละโว้ยเนี่ยสมัยก่อนเคยปลูกข้าวไร่นะคะเราคิดว่าชาวเลนี่จะเก่งแต่ทะเลอย่างเดียวจริงๆเขาเข้าป่านะคะไปหาพืชผักไปหาหน่อไม้หาสมุนไพรหาวัตถุดิบมาสร้างบ้านแล้วก็ยังมีพิธีกรรมที่เกี่ยวกับข้าวนะคะที่ปลูกข้าวไร่ ที่ใช้น้ำฝนเป็นหลัก ภาพสุดท้ายของชาวมอร์แกลนนี่เป็นศาลพ่อตานะคะที่เป็นที่เคารพของเขานะคะหลายพื้นที่ก็มีศาลพ่อตาของตัวเองนะคะอุรักละโวยนะคะอันนี้ที่เกาะสิเหร่ที่ภูเก็ตก็จะเห็นได้ว่าบ้านนี้ถาวรมากขึ้นนะคะแต่ว่าก็ยังสร้างเป็นทรงโปร่งอยู่มักจะมีระเบียงนะคะอันนี้ภาพของดรสุพินที่ไปทำวิจัยที่เกาะหลีเป๊ะนะคะนี่ก็เป็นวิธีทำมาหากินทำลอบดักปลาแล้วก็จะเอาลอบเนี่ยไปวางไว้ในทะเลนะคะรอประมาณสัก สี่วันเจ็ดวันนะคะแล้วก็ไปเก็บดูว่าในรอบจะมีปลาไหมอันนี้ดร.สุพินทำวิจัยที่เกาะอาดังราวีหลีเป๊ะก็พบคล้ายกันก็คือมีชื่อเรียกที่เป็นภาษาท้องถิ่นมีความหมายนะคะมากมายเลยนะคะแล้วก็มีที่ที่เขาเคยตั้งหมู่บ้านนะคะที่ก็เอามาให้ดูคร่าวๆว่าชื่อภาษารักละโว้ยอะไรบ้างนะคะชื่อภาษาไทยนะคะแล้วก็ความหมาย อันนี้เป็นที่ตั้งหมู่บ้านเกาะอาดังนะคะเกาะเดียวเนี่ยมีสถานที่ที่เคยเป็นกลุ่มบ้านหรือหมู่บ้านของชาวรักละโว้ยแปดแห่งปัจจุบันนะคะอุทยานขอให้ชาวรักละโว้ยโยกย้ายไปรวมกันที่เกาะหลีเป๊ะนะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าบางทีนโยบายหลายอย่างของรัฐเนี่ยทำไปด้วยความไม่เข้าใจนะคะแล้วท้ายสุดแทนที่จะเป็นผลดีกลับเป็นผลร้ายนะคะทั้งกับชาวบ้านเองแล้วก็กับรัฐด้วยกับการจัดการนะคะภาพนี้ก็จะไม่เห็นอีกแล้วนะคะดร.สุพินไปเก็บข้อมูลพอดีที่จะเป็นช่วงต่อระหว่างการทำบากัดนะคะทำเพิงพักชั่วคราวเพื่อจะตกปลาหาหอยนะคะเก็บทรัพยากรกับการตั้งหมู่บ้านแบบถาวรนะคะตอนนี้ก็ที่ที่จะตั้งบากัดก็น้อยลงแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นรอบสมัยก่อนเนี่ยนะคะจะทำด้วยไม้ไผ่แล้วก็มีขนาดเล็กนะคะไม่ต้องพึ่งพาใครเลยเข้าป่านะคะไปตัดไม้ไผ่แค่มีความรู้ในการสานอันนี้เปรียบเทียบให้เห็นรอบปัจจุบันนะคะเราสู้ สู้ประมงขนาดใหญ่ประมงพาณิชย์ไม่ได้นะคะรอบก็เลยมีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะต้องใช้วัสดุที่ถาวรขึ้นซึ่งต้องซื้อหานะคะลวดนี่ก็ต้องซื้อไม้นี่จะเข้าป่าไปตัดที่ไหนก็ไม่ได้นะคะบางทีก็ถูกจับนะคะบางทีก็ต้องซื้อนะคะไม่ว่าลวดตะปูอะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นค่าครองชีพแพงขึ้นชีวิตต้องดิ้นรนมากขึ้นนะคะนี่เป็นแผงขายปลาที่ราวัยนะคะท่านที่ไปราวัยสังเกตเห็นแผงขายปลาพรึบเลยนะคะปีที่แล้วเนี่ยมีแผงขายปลาเพิ่มขึ้นเยอะเลยเป็นแหล่งที่นักท่องเที่ยวไปซื้อปลาสดๆแต่ว่าปลาทั้งหมดไม่ได้มาจากราวัยนะคะมีเอามาจากที่อื่นด้วยแล้วแผงขายปลาที่เป็นของรักละโวยกับมอร์แกนเองเนี่ยนับนิ้วได้นะคะน้อยมากเลยส่วนใหญ่เป็นของคนอื่นมาเช่าเอานะคะแล้วอันนี้ให้เห็น ปลานกแก้วนะคะซึ่งอันนี้ถ่ายมานานแล้วพอมีการรณรงค์นะคะคนชั้นกลางในเมืองเห็นปลานกแก้วเป็นปลาสวยงามนะคะเราก็เลยตัดสินใจว่าลงชื่อนะคะไม่ขอไม่ให้มีการ จับล่าปลานกแก้วได้ไหมนะคะเพราะฉะนั้นพลังของเราในเมืองนะคะก็สำคัญแต่ว่าเรามีความเข้าใจแค่ไหนนะคะจริงๆมันมีปลาอีกหลายชนิดพอดีปลานกแก้วสีมันสวยนะคะมันเอ็นน่ารักเอ็นดูแต่ว่าปลาอีกหลายชนิดเลยซึ่งกำลังถูกฆ่าถูกล่าเนี่ยจริงๆเราก็ต้องสนใจปลาอื่นๆด้วยนะคะสัตว์น้ำอื่นๆด้วยอันนี้วิถีวัฒนธรรมนะคะซองเยงการแห่เรือนะคะหรือพิธีอาบน้ำมนต์เนี่ยนะคะก็เป็นพิธีกรรมที่สำคัญที่รวมกลุ่มรวมใจชาวรักละโวย ให้อยู่ร่วมกันนะคะแล้วก็มีความสำคัญด้านจิตวิญญาณอันนี้ที่ราวัยนะคะถ้าท่านดูคลิปเมื่อกี้นี้แล้วก็ดูว่าจริงๆในหลวงเสด็จที่ราวัยตั้งแต่ปีศูนย์สองนะคะก่อนพวกเราหลายคนในที่นี้จะเกิดนะคะแล้วเราก็เห็นบ้านของรักละโวยอยู่อย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเขาไม่มี กรรมสิทธิ์ที่ดินเป็นไปได้ยังไงหรือสมเด็จย่านะคะเสด็จที่เกาะสิเรนะคะซึ่งเป็นชุมชนใหญ่ของชาวรักละโวยปีสองห้าหนึ่งศูนย์นะคะชาวสิเรก็ไม่มีกรรมสิทธิ์ที่ดินเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วการพัฒนาพื้นที่ชายฝั่งอันดามันนะคะซึ่งเดี๋ยวอาจารย์เดชรัตน์จะพูดถึงโครงการที่จะมีต่อแถวกันมายาวเหยียดนะคะที่เราผ่านมาแล้วเนี่ยเรื่องการทำเหมืองนะคะการเป็นโรงแรมรีสอร์ทการเป็นบ้านตากอากาศตอนนี้ชาวต่างชาติเองก็เริ่มมาทำธุรกิจแล้วในพื้นที่อันดามันนะคะ แล้วก็มีการอพยพเข้าของผู้คนนะคะมีบ้านหรูนะคะราคาแพงหลายสิบล้านเป็นร้อยล้านก็มีนะคะมีการขึ้นป้ายว่าที่ดินนี้มีเอกสารสิทธิ์ห้ามบุกรุกนะคะห้ามขโมยมะพร้าวห้ามจอดเรือห้ามจับปลาห้ามสารพัดทั้งที่กลุ่มนี้ทำอะไรมาก่อนนะคะกลุ่มชาวเลนี่ก็อยู่มาก่อนเพราะฉะนั้นเราจะเข้าใจสิทธิได้ยังไงสิทธิในที่อยู่อาศัยนะคะเขาระบบคิดไม่เหมือนกันนะคะเรื่องการอยู่ติดที่นะคะเราระบบสังคมเกษตรกรรมเราคิดถึงเรื่องที่ดินอีกอีกแบบหนึ่งเลยความเป็นเจ้าของเขาคิดอีกแบบหนึ่งไม่เห็นต้องเป็นเจ้าของเลยนะคะแค่ใช้ประโยชน์เป็นครั้งคราวไม่ต้องมีเอกสารไม่ต้องมีโฉนดนะคะแบ่งแบ่งปันกันไปนะคะและนี่เป็นแผนที่ที่แสดงให้เห็นว่าเป็นแผนที่น้อยอันแล้วนะคะในขณะที่สักสิบยี่สิบปีก่อนเนี่ยจะมีแผนที่ที่ระบุว่านี่เป็นหมู่บ้านชาวเลนะคะก็มีแผนที่ที่ระบุหมู่บ้านชาวเลน้อยลง อันนี้ก็จะพยายามไปเร็วๆนะคะ อีกอันนึงนะคะนอกจากเรื่องกรรมสิทธิ์นะคะหรือวิธีคิดการอยู่ติดที่แล้วเนี่ยอคติทางชาติพันธุ์นะคะคนส่วนหนึ่งในท้องถิ่นก็มองชาวเลว่าเป็นคนที่ ไม่ได้รับการศึกษานะคะสกปรกนะคะเร่ร่อนไม่มีจุดหมายนะคะนี้เราก็เลยไม่ได้สนใจเขาไม่ได้คิดจะปกป้องสิทธิของเขานะคะแล้วชาวเลก็กลัวคนแปลกหน้าโดยเฉพาะคนที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะคะ อีกอันนึงนะคะสังคมของชาวเลเนี่ยเป็นสังคมที่ไม่มีลายลักษณ์อักษรนะคะเรามักจะดูถูกสังคมที่ไม่ไม่มีลายลักษณ์อักษรบอกว่าไม่รู้หนังสือจริงๆถ้าเทียบนะคะไอ้ไอ้ความรู้ของเขาเนี่ยที่ผ่านมาทางตำนานนิยายเนี่ยอาจจะมากกว่าของเราอีกเขามีความรู้เรื่องคลื่นสึนามิในขณะที่แค่คำว่าสึนามิเรายังต้องยืมภาษาญี่ปุ่นมาใช้เลยนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆสิ่งที่ตัดสินเนี่ยนะคะเราตัดสินเข้าไปก่อนแล้วสังคมที่ไม่รู้หนังสือนะคะอยากจะใช้คำว่าไม่เน้นลายลักษณ์อักษรดีกว่านะคะ เขาไม่รู้ว่ากฎหมายการมีโฉนดใบหนึ่งเนี่ยจะมีความหมายยังไงนะคะเป็นเป็นเรื่องกรรมสิทธิ์ยังไงนะคะอันนี้ใครที่สนใจเรื่องที่ดินนะคะมีหลายกรณีศึกษารวมทั้งราวัยด้วยนะคะอาจารย์อคินนะคะอาจารย์เพิ่มศักดิ์และอาจารย์กิติศักดิ์เนี่ยทำงานวิจัยไว้นะคะร่วมกับน้องๆอีกหลายคนเลยคลายปมคดีที่ดินคนจนอันนี้จะมี เรื่องราวัยด้วยนะคะกรณีที่ดินราวัยว่าคนที่ออกหลักฐานเนี่ยก็เป็นผู้ใหญ่บ้านนะคะในบริเวณนั้นนะคะอันนี้ไปไปตามต่อได้เองนะคะอันนี้ที่เกาะซีเรก็จะเห็นได้ว่าหมู่บ้านกลายเป็นพื้นที่แออัดแล้วไม่สามารถจะ ขยายมาข้างหลังเพราะว่าเป็นป่าชายเลนเป็นพื้นที่อนุรักษ์นะคะเขาวันนี้จริงๆมีศาลพ่อตานะคะโต๊ะหลาโต๊ะซึ่งเป็นที่เคารพเนี่ยอยู่ข้างๆนี้ปรากฏว่าทั้งเขาเลยก็มีคนจับจองแล้วแล้วก็เริ่มขนดินไปขายนะคะนี่เป็นไปได้ยังไงนะคะ ทั้งๆที่เขาอยู่มาก่อนนะคะกรรมสิทธิ์เกิดขึ้นได้ยังไงที่ที่เกาะหลีเป๊ะนะคะอาจารย์สุพินก็ทำแผนที่ไว้ว่ามีเป็นแหล่งน้ำนะคะซึ่งหน้าฝนเนี่ยจะมีน้ำนองแล้วก็ชาวบ้านก็จะมาจับปลาหาผักบุ้งนะคะตอนนี้ก็กลายเป็นพื้นที่ที่พัฒนาไปเป็นรีสอร์ทการท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญนะคะ ดิฉันคิดว่าเราต้องเข้าใจถึงรากว่าวิธีคิดแนวทางของเราเนี่ยสังคมใหญ่กับของเขาชาวเลแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะสี่อย่างนะคะอย่างน้อยแนวทางของเขาคือแบ่งปันนะคะยิ่งใครเก่งมากหาได้มากเนี่ยก็ต้องต้องให้มากนะคะของเรานี่จับจองครอบครองผูกขาดกีดกันนะคะใครที่ใครที่เก่งก็ยิ่งได้มีเยอะๆนะคะชาวเลมองถึงการอยู่ร่วมกันระหว่างมนุษย์ธรรมชาติสิ่งเหนือธรรมชาติไม่ใช่เฉพาะมนุษย์ร่วมกันนะคะอยู่มนุษย์กับธรรมชาติด้วยมีเยื่อใยไม่เบียดเบียนนะคะสังคมเราเนี่ยมองทุกอย่างเป็นปัจจัยการผลิตจะเอามาใช้ประโยชน์เชิงเศรษฐกิจได้ยังไงจะสร้างมูลค่าได้ยังไงชาวเลเรียบง่ายไม่สะสมนะคะพอกินพออยู่สังคมเราเนี่ยสะสมทุนเพื่อความมั่งคั่งเอาทุนต่อทุนนะคะเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ไม่มีเพดานนะคะ สะสมไปเรื่อยนะคะชาวเลไม่แข่งแย่งแข่งขันนะคะในปัจจุบันเราพูดถึงคำว่าแข่งขันตลอดเวลานะคะแม้จะเป็นอาเซียนนี่ก็ต้องแข่งขันนะคะผู้ที่เหนือกว่าคือผู้ที่อยู่รอดแล้วก็ชนะนะคะแล้วท้ายสุดเนี่ยชาวเลนะคะยินดีที่จะถอยแล้วก็หลบหลีกจากความขัดแย้งและการเผชิญหน้าในขณะที่สังคมเราเนี่ยเรายึดเป้าหมายเป็นหลักแล้วเราใช้เทคนิควิธีต่างๆเพื่อให้ได้มาซึ่งเป้าหมายเพราะฉะนั้นที่ท่านเห็นภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นชาวเลน้อยสุดเลยนะคะคลิปการที่ลุกขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าเขาไม่มีที่แล้วนะคะจนมุมแล้วจะให้เขาไปไหนนะคะพื้นที่ทำมาหากินพื้นที่จอดเรือนะคะพื้นที่ชายหาดเนี่ยถ้าถูกปิดกั้นแล้วจะให้ไปไหนต่อนะคะนี่ก็เป็นเป็นคำถามที่ไม่ใช่ชาวเลอย่างเดียวแต่สังคมนะคะรัฐบาลหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเพราะฉะนั้นให้ดูสองรูปเนี่ยนะคะเราก็จะมองว่ารูปนี้ไม่ได้สร้างรายได้หรอกนะคะนี่สร้างรายได้เดี๋ยวนักท่องเที่ยวมานะคะเพราะฉะนั้นเราถูกหล่อหลอมให้คิดนะคะมันไม่ใช่เรื่องธรรมชาตินะคะมันเป็นเรื่องที่เราถูกทำให้คิดให้เชื่อนะคะว่าสิ่งนี้ดี นักท่องเที่ยวจะสร้างรายได้ให้ประเทศเป็นสิ่งที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นสรุปก็คือเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องเฉพาะในพื้นที่ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ราวัยไม่ใช่เป็นเรื่องเฉพาะชาวเลไม่ใช่เป็นเรื่องชาวเลกับนายทุนด้วยนะคะไม่ใช่ความขัดแย้งที่ลดทอนเหลือแค่คู่แสดงคือชาวเลกับนายทุนนะคะแต่เป็นเรื่องวิธีคิดของเรานะคะการให้ความหมายของชีวิตชุมชนสังคมการให้ความหมายของการพัฒนานะคะความเข้าใจถึงความสัมพันธ์และการอยู่ร่วมกันการให้คุณค่ากับสิ่งที่แจงนับได้แล้วก็ไม่ได้มีมูลค่าทางเศรษฐกิจเราให้คุณค่าพอหรือเปล่านะคะแล้วก็วิธีคิดของเราเป็นตัวกำหนดกลไกโครงสร้างสถาบันทางสังคมต่างๆนะคะกฎระเบียบต่างๆ สไลด์ท้ายสุดในช่วงแรกนะคะ อันนี้ก็คือที่เกิดขึ้นนะคะที่อเมริกาที่มีการเบียดขับชนพื้นเมืองนะคะ เพราะฉะนั้นหลายที่ทั่วโลกเกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะคะ แล้วไม่ใช่แต่ชนพื้นเมืองนะคะ ประมงพื้นบ้านเดี๋ยวอาจารย์เดชเดชรัตน์คงพูดถึงนะคะ ชาวนานะคะ กลุ่มที่เขาอาศัยทรัพยากรธรรมชาติก็เจอสิ่งที่คล้ายคลึงกัน ขอบคุณค่ะ